สวัสดีครับ ช่อง เอ่อสวัสดีเพื่อนเพื่อนเกษตรกรทุกท่าน ช่องลุงบินลุยสวนวันนี้จะพามาชวนดู การปลูกถั่วฝักยาวไม่เยอะครับมีมีห้าแปลง แต่เก็บมากินแล้วได้ประมาณเดือนหนึ่งก็ยังมี อาจจะไม่สวยเหมือนที่อยู่ในช่อง อื่นๆนะครับ แต่เพื่อเป็นแนวทางในการ ทำเกษตรแบบง่ายๆ ของอาจารย์จวนบอกว่าทำง่ายๆ ก็ไปศึกษาใน YouTube ของช่องอาจารย์จวนก็นำมาใช้ ปลูกถั่วฝักยาว ปลอดสาร อาหารปลอดภัย ปลอดสารพิษครับ เราเก็บไปแล้วไว้บนตู้เย็นไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ อ่าสิบกว่าวันก็ยังไม่เหี่ยวหรอกครับ ดูฝักนะครับ เก็บกินได้เรื่อยๆ เป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตของเราได้ ไม่ต้องไปง้อซื้อของแพงๆที่ตลาด ซื้อที่ตลาดมาถั่วฝักยาวซื้อมาวันเดียววันหน้าวันวันหลังก็ เหี่ยวแล้ว แต่ของเรา ไม่เหี่ยวครับ เก็บวางไว้ได้เป็นสิบวันถ้าไม่ใส่ตู้เย็น นะครับ อันนี้เป็นถั่วฝักยาว นี่เป็นถั่วพุ่ม อันนี้ปลูกทีหลังครับ แต่ก็ดูดีใช้ได้ ครับ ช่องนี้ นะฮะ นี่ถั่วฝักยาว ยาวนะสองคืบเลยนะครับสองคืบ ทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในการ ซื้อผักมา อันนี้ก็มารีวิว เพื่อเป็นการเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเกษตรกรนะครับ ลองทำดูนะครับ ได้ผลแน่นอนครับ แต่ต้องศึกษาให้ดี กรอบอร่อยครับ ก็ใส่ส้มตำตำถั่ว อะไรได้หลายๆอย่าง ประหยัดเข้าไป ก็มีแต่ซื้อเครื่อง ก็ทำให้เราเพิ่ม เพิ่มรายรับ ลดรายจ่าย เสริมเพื่อเป็นการชดเชยช่วงโควิดนะครับ ลดต้นทุนให้ได้เยอะๆ แล้วก็เพิ่ม ทุนให้เรา มีเงินใช้เพิ่มขึ้น ไม่ต้องไปกลัวครับโควิดเราสู้ด้วยกัน คนไทยด้วยกันเป็นกำลังใจด้วยครับ สำหรับเพื่อนเกษตรกรทุกท่านขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ